ท่องเที่ยวตามรอยประวัติศาสตร์ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปี
แสงสวย หึ แสง สวย ลงพอดี
2566 ระหว่าง 15 ถึง 24 ธันวาคม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สาระน่ารู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ วันนี้นะคะ จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เราจะพบกันเช่นนี้นะคะ ทุกวันอังคารสัปดาห์ที่1ถึง2ของทุกเดือนนะคะ วันนี้เรามีสาระน่ารู้ดีๆอะไรมาฝากกันบ้างนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามามีน้องๆเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะ จากกลุ่มงานอะไรคะ
กลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ
การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนกันก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะวรรณพรน่าดูค่ะกิฟค่ะจากแพทย์แผนไทยเป็นแพทย์แผนไทยนะคะจากกลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนางสาวกานิกาฤทธิ์พวงนะคะ ชื่อเล่นชื่อแอมค่ะ ก็มาจากกลุ่มงานการแพทย์แผนไทยนะคะ เป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ เรามีสาระดีๆมาฝากหลังจากที่หยุดยาวตลอดนะคะ
ใช
ประมาณบางท่านได้หยุด3วัน4วันอะไรอย่างนี้นะคะ
่
ก็คงไปฉลองกันมาอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อที่จะฟิตร่างกายมาเตรียมรับปีใหม่กันนะคะ มาเริ่มทำงานมาเริ่มเรียนหนังสือเด็กๆก็เรียนหนังสือเนาะมาเริ่มต้นสู่ดีๆก้าวเข้าสู่ปีใหม่ วันนี้มีเรื่องอะไรมาฝากบ้างคะ
วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอาหารเป็นยานะคะปีนี้ก็อาจจะไม่เกี่ยวแต่ขอพูดหน่อยเป็นเรื่องของเป็นปีมังกรทองเนาะแต่ก็เป็นปีที่ดีปีนี้ก็อาจจะเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพค่ะพี่ปุ๊ก
ค่ะ อ๋อดูแลสุขภาพนั่นเองเพื่
อืม ใช่
อเตรียมรับความพร้อมของปีมังกรทอง
ใช่ค่ะจริงๆมันก็เริ่มจากอาหาร
ค่ะเริ่มจากการกินของเราก่อน
ใช่
เนื่องจากช่วงต้นปีเราไปฉลองกันมาแล้วฉลองกันมาแบบโอ้โหเลือกรับประทานอาหารสายบุฟเฟ่ก็ไปสายบุฟเฟ่เนาะแต่คิดว่าช่วง4วันที่ว่าเป็นวันหยุดยาวเนี่ยน่าจะฉลองแบบสายบุฟเฟ่กันมากกว่าที่จะมากินอาหารสุขภาพเนาะแบบเต็มที่เหมื
ใช่ ใช่ค่ะ
อนเต็มที่ฉันเรามาทั้งปีแล้วอะไรอย่างงี้เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องอาหารสุขภาพที่เราจะเตรียมตัว
เต็มที่
เข้าสู่ปีมังกรกันว่าเราจะดูแลสุขภาพยังไงเพื่อเราจะได้อยู่กับลูกหลานกันไปนานๆนะคะเดี๋ยวให้เล่าถึงอาหารสุขภาพหน่อยค่ะ
ค่ะก็เริ่มจากคำว่าอาหารเป็นยานะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงคำว่าอาหารเป็นยาก่อนคือถ้าเราฟังเนี้ยเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเป็นยังไงคะพี่ปุ๊ก
ค่ะ ยาใส่ไปในอาหารเหรอใช่ไหม
ใช่ยังไงกินแล้วรักษาโรคเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ๋อ แสดงว่ามันต้องกินแบบเหมือนแบบว่าเหมือนเรากินข้าวในชีวิตประจำวันนี่แหละแต่คือเราจะเลือกกินยังไง
ใช
ให้มันเป็น่ยาเป็นภูมิคุ้มกันร่างกายให้กับเราใช่ไหมน่าจะประมาณนี้ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะคือการ
อ่าค่ะ
concept ของการกินอาหารเป็นยาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการกินเพื่อรักษาโรคทันทีทันใดนะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยเราเน้นเป็นการกินเพื่อบำรุงดูแลสุขภาพของเรานะคะ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะพี่ปุ๊กคำว่าโบราณโรค
คุ้นๆนะแต่ยังไม่ค่อย
ยังไม่ค่อยแน่ใจอ่ะแล้วถ้าหนูพูดคำว่า
ทราบความหมาย
NCD
อันนี้รู้นะรู้เลยนะ
เริ่มคุ้น เริ่มคุ้นคุ้น
ถ้าวัยประมาณ40ขึ้นไปแต่พี่ยังไม่ถึงนะแต่พี่ก็คุ้นๆอยู่
อ่ะ
น่าจะได้
ท่าน
จะคุ้นเลยโรค NCD
ใช่ ท่านผู้ชมอาจจะงงๆ NCD แต่ถ้าพูดว่าโรคติดต่อไอ้โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือโรคเรื้อรัง
ค่ะ เบาหวานความดัน
อ่ะ ใช่ไขมัน
ยอดฮิตเลย
ใช่อันนี้ถ้าในตำราแพทย์แผนไทยอะค่ะเขาจะเรียกว่าโบราณโรค
อ๋อเป็นคำเฉพาะเรียกด้วยนะโบราณโลกโอเค
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ทีนี้ไอ้เรื่องของการกินอาหารที่เป็นยาเนี่ยก็มีมานานแล้วแต่จริงๆเนี่ยของคนโบราณเนี่ยเขาจะกินให้มันเป็นชีวิตประจำวันของเขาอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่เขาจะไม่ได้มาแบบจำเพาะเจาะจงอะไรแบบนี้แต่ว่าวิธีการเลือกกินสังเกตไหมคะว่าคนโบราณเนี่ยเขาจะมีกรรมวิธีการปรุงอาหารที่ค่อนข้างจะ พอเรามานั่งดูแล้วเนี่ยมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างดูแลสุขภาพ
ค่ะ
จะเป็นการต้มการนึ่ง
เหมือนแบบว่ายังคงรักษาคุณค่าของอาหารไว้
เป็นประเภทนี้ ใช
น่าจะประมาณนั้นเนาะไม่ได้เหมือนพวกเราสมัยนี้คือเน้นที่รสชาติ
่ ใช
ไม่ได้เน้นว่ากรรมวิธีจะผ่านมายังไงเนาะแต่จริงๆแสดงว่าในทางของคนสมัยก่อนเนาะน่าจะมีกรรมวิธีพวกนี้ที่พวกเราอาจจะไม่รู้เลยทั้งๆที่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องยากเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันต่อ
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะจริงๆอ่ะการรับประทานอาหารที่เป็นยาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากค่ะพี่ปุ๊ก
ค่ะ ค่ะ
คือเราก็เลือกเป็นคือจริงๆเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นการกินตามธาตุก็ได้อันเนี้ยไม่ยาก
ค่ะ
อ่ะแต่ว่าเรื่องของถ้าเรื่องธาตุเนี่ยธาตุเจ้าเรือนเนี่ยหลายๆคนอาจจะฟังมาพอฟังมาบ้างหรือว่า
ค่ะ
search ตามอินเทอร์เน็ตก็ได้ก็จะมีว่าลักษณะธาตุเจ้าเรือนเราเนี่ยเป็นแบบไหน
ค่ะ อ
อาจจะมีลักษณะเป็นคนที่เป็นธาตุลม
ื ม ค่ะ
เริ่มจากธาตุลมก่อนเขาจะมีลักษณะเป็นคนที่รูปร่าง โปร่ง แล้วก็จะมีลักษณะที่เป็นกระดูกลั่นเป็นข้อลมตีรู้สึกว่าลมในร่างกายจะเยอะ
อ
อย่างนี้
ืมค่ะ
รสชาติอาหารที่เหมาะเนี่ยก็จะเป็นโรครสเผ็ดร้อนอาจจะไม่ถึงกับเผ็ดซีดฟาดอะไรอย่างนี้นะคะไม่จำเป็นต้องไปกินพริกเยอะขนาดนั้น
กินพริกอย่างเดียวไม่ได้นะ
ใช่บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยเขา
อ่า
อาจจะมี เขาเรียกว่ากินเผ็ดไม่ได้แต่ว่าเรามีสมุนไพรลดร้อนเนี่ยเราเคยคุยกันเนาะพี่ปุ๊กเรื่องนี้
ค่ะ เออใช่
ใช่ใช่ไหม
พริกไทยพริกไทยดำอะไรพวกนี้
พริกไทยหรือว่า กะเพราโหระพาหรืออันเนี้ยค่ะเขาจะเป็นสมุนไพรที่มีรสร้อนใช่แล้วเขาจะช่วยในเรื่องของการขับลมพอมาคล้ายๆกันเนี้ยค่ะ
อ่า รสร้อนแรงอืม ค่ะ
ธาตุอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมี ลักษณะการกินสมุนไพรที่ เฉพาะกับธาตุช่วยในการบำรุงธาตุเสริมธาตุแล้วก็ปรับธาตุในร่างกาย
ค่ะ อื
อันนี้เราเคยคุยกันไปอาจจะนานแล้ว
ม อันนี้เราเคยคุยแล้วใช
ใช่ทีนี้
่
เรื่องการกินอาหารเป็นยาค่ะเขาก็จะใช้หลักพวกนี้แหละที่จะมาช่วยในเรื่องของ
ค่ะ
การกินเพื่อที่การดูแลสุขภาพของเราอะค่ะมันเป็น feel เหมือนอย่างที่พี่ปุ๊กพูดเมื่อกี้ค่ะคือถูกต้องเลยเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ทีนี้โรคโบราณโรค NCD เนี่ยจะเป็นโรคที่เกิดจากการกินอาหารที่ตามใจปากรสจัด
ใช่คือบางครั้งไม่รู้ตัวเนอะแล้วกินอ้าว รู้อีกทีเป็นโรคไปแล้วอ๋อก็มันอร่อยอ่ะ
ใช่ค่ะอย่าง ใช่
อ๋อ
อย่างบางทีเนี่ยหนูก็จะแบบเออติดเหมือนกันติดหวานติดเค็มอย่างเงี้ยค่ะแต่เสร็จแล้วสุดท้ายเป็นยังไงคะติดเค็ม
<laughs> ค่ะค่ะ โอ้โหตาย
ใช่โรคไตด้วยเบาความดันความดันโลหิตสูง
ตายเลยตายนะ อ๋อ ใช่
อันเนี้ยค่ะสังเกตใช่ค่ะ
มาหมดเลยนะ ไม่ใช่โรคเดียวด้วยนะ
ใช่อ่ะพอหวานจัด
ชอบมาเป็นแพ็กเกจเลยนะ
ใช่
เวลาเราเลือกรับประทานอาหารอะไรที่เป็นรสชาติอะไรที่เป็นเดิมๆเดิมๆบ่อยๆเนาะอย่างบางท่านติดของหวาน
ใช่ค่ะ อืม
อ้าวโอ้โหอยากทานของหวานอะไรบ่อยๆบ่อยๆแต่หารู้ไหมว่าในเนี่ยเรารับประทานบ่อยๆอาจจะทำให้ร่างกายเรา ได้แพ็กเกจอื่นๆมาด้วยเป็นโรคนะเป็นของแถมนะอาจจะไม่ใช่โรคเบาหวานอย่างเดียวอาจจะมี
ใช่เป็น ของแถมใช่ ไขมันอืม
ไขมันอะไรอย่างนี้ตามมาด้วยนะคะซึ่ง รับประทานยาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะก็ต้องควบคุมอาหาร
ใช่
ก็ปรุงอาหารด้วย
ไปด้วยอ๋อแทนที่เราน่าจะเลือกควบคุมตั้งแต่วันนี้เราจะไม่ต้องทานยาเลยอืม
มันจะมีความคิดที่ว่าแบบ <tsk> พอเรากลับมาดูแลตัวเองเนี่ยเราจะทำได้ไหมแต่จริงๆอะทำได้นะคะคือเวลาเราเริ่มอะมันอาจจะทรมานซะหน่อย <chuckles> จริง
ค่ะ ค่ะ จริงจริงเพราะพี่เคยตอนที่ตั้งครรภ์
อืม
แล้วเป็นเบาหวานเบาหวานเบาหวานขณะตั้งครรภ์โอ้โหตอนแรกนี่ คิดว่าตัวเองทำไม่ได้รู้สึกมันยากมากๆเลยนะกับการรับประทานอาหารตามที่นักโภชนาการเขาแนะนำนะคิดว่ามันยากมากแต่พอเราทำได้เออมันก็ไม่ได้ยากมันก็คือแค่เรารับประทานให้มันในตามมื้อตามเวลาที่เขากำหนดอาหารก็คืออาหารที่เราทานทุกวันนี่แหละแต่เพียงว่าเราเลือกวิธีการปรุงเฉยๆน่าจะประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่คือจริงๆอ่ะเราอาจจะกินอาหารเดิมๆเนี่ยแหละค่ะแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะลดเลี่ยงเครื่องปรุงบางอย่างวิธีกรรมวิธีบางอย่าง
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างเช่นเราอาจจะต้องลดเรื่องของความเค็มลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันอาจจะมีบ้างแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็ทานไม่ให้เกินปริมาณตามที่เขากำหนด
อ่า
อ่าใช่อย่างเงี้ยก็ได้
ค่ะ
อืม ทีเนี้ยพอการเลือกรับประทานอาหารเนี่ยมันก็จะช่วยส่งผลในเรื่องของร่างกายของเราเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลี่ยงเขาเรียกว่าอะไรนะเราไม่สามารถที่จะมาออกกำลังกายหรืออะไรได้เต็มที่เนี่ยสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องการกิน
ค่ะ รับประทานอาหารเลยใช่ง่ายที่สุดเลยเพราะบางท่านอาจจะไม่มีเวลาออกกำลังกายเนาะเวลาน้อยอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าต้องทำงานนอกบ้านด้วยทำงานในบ้านด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นง่ายสุดคืออันเนี้ยวิธีการเลือกรับประทานอาหารเนาะ
เลือกรับประทานอาหารใช่ค่ะ
วิธีการเลือกรับประทานอาหารเราควรจะเลือกยังไงบ้างคะเลือกจากอะไรหรือว่า เราทานได้หมด หรือยังไงคะ
ทานได้หมดจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีหลายศาสตร์หลายหลายทฤษฎีอย่างเช่นการเลือกรับประทานอาหารตามกรุ๊ปเลือดหรืออะไรเงี้ยแต่อันนี้เดี๋ยวหนูจะมาพูดในเรื่องของวิธีการที่เรากินง่ายมันอาจจะฟังดูยากคือเลือกรับประทานอาหารเป็นยาเราต้องไปหาผักออร์แกนิกมาทานไหมเราต้องไป
ค่ะ ค่ะ เออนั่นสิใช่ไหมเรามีมูลค่าแพงด้วยนะผักออร์แกนิกนะ
อ่า ใช่ อ่ะจริงๆเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามีเมนูแนะนำอ่ะแต่อย่างที่เราง่ายๆเลย
อ่าค่ะ ค่ะ
น้ำพริก
อ่าน้ำพริกน้ำพริกนี่ต้องมีทุกมื้อนะ
อ่าน้ำพริกผัก ใช่ค่ะน้ำพริกอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกขี้กาน้ำพริกกะปิ
ค่ะ
น้ำพริกปลาทูคือพวกเนี้ยค่ะเวลาเรากินเนี่ยเราไม่ได้กินตัวน้ำพริกอะเป็นหลักเราจะเป็นแค่เครื่องจิ้ม
ค่ะ อืมเราไปเน้นผัก
ใช่ไหม ใช่แล้วเราจะเป็นผักเนี่ยเราอาจจะปรับผักที่แบบทานง่ายขึ้นเราอาจจะอย่างกิ๊บเนี้ยกิ๊บจะกินผักดิบไม่ค่อยเป็น
อืม ค่ะ อ๋อ
จิ๊บก็จะกินเป็นผักต้มแทน
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะง่ายขึ้นแล้วก็แถวเนี้ยเราก็จะได้เรื่องของไฟเบอร์เป็นพวกของกากใยอาหารที่จะช่วยในเรื่อง
ค่ะ ขับถ่าย
ขับถ่ายใช่
อ๋อ โอ้โหสบายไปเลยนะคะแสดงว่าแค่น้ำพริกถ้วยเดียวกับผักแก้ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็สามารถเป็นเมนูชูสุขภาพได้อ๋อนะคะอันนี้แค่อันนี้เมนูออเดิร์ฟนะน้ำพริก
ใช่ค่ะ อืม ใช่ใช่
ยังไม่ได้เข้าสู่เมนูหนัก
ใช่ค่ะหรือว่าเมนูคือจริงๆเนี่ยเมนูหลายๆเมนูเนี่ยที่เรารับประทานทุกวันเนี่ยมันเป็นเมนูที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพทั้งนั้นเลยอย่างเช่นแกงส้ม
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีกะทิเลยใช่ไหมคะเห็นไหม
อ่าใช่
เป็นรสเปรี้ยวที่จะช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่ารสเปรี้ยวเนี่ยในทางแผนไทยเนี่ยเขาจะเรียกในช่วยเรื่องของการดึงน้ำดึงสารน้ำออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรสเปรี้ยวเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยแต่ว่าแกงส้มเนี่ยเขาไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นใช่ไหมคะพี่ปุ๊ก
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของการปรับสมดุลเพิ่มสารน้ำเพิ่มธาตุน้ำให้ในร่างกายเราแล้วก็จะมีซึ่ง แกงส้มเนี่ยเขามีรสเผ็ดร้อน
ใช่
ใช่แล้วรสเปรี้ยวเนี่ยก็จะไปช่วยดึงน้ำมาช่วยในเรื่องของรสเผ็ดร้อนด้วย
ค่ะ ผักในนั้น
ผักในนั้นก็เยอะใช่ไหมครับแกงส้มเนี่ยมีผักอะไรใส่ไปใส่ไป
ใช่ ใช่
ก็ช่วยในเรื่องของกากใยอาหารเหมือนกัน
ใส่พวกปลาป่นกับแคลเซียมอีก
ใช่ค่ะ
อ๋อไปโอ้โหไปได้เยอะเลยแค่
พี่เก่งมาก
ครบห้าหมู่เลยค่ะ
แกงส้มถ้วยใช่แกงส้มถ้วยเดียวราคาอาจจะไม่ถึง50
<laughs> ใช่
บาทเลยเนาะยิ่งถ้าเกิดทำเองนะยิ่งใส่ประโคมเข้าไปได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
คือได้สารอาหารหลายอย่างมากเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่าต่อกันค่ะ
ทีนี้มันเรามีเวลาเหลือเยอะไหมคะพี่ปุ๊กตอนนี้ได้อยู่
อ่ายังได้อยู่ยังได้อยู่เหลืออีกตั้ง10
ได้
นาที
โอเควันนี้ คุณไหมคะพี่ปุ๊กเรามีเมื่อตอนประมาณช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยเรามีเรื่องของอาหารประจำจังหวัดแต่ละจังหวัด
อ่าและอยุธยาบางคนอาจจะได้ยินชื่อแล้วไม่รู้มันคืออะไรเพราะพี่ก็ยังงงเหมือนกันเพราะ
อ่า เอ๊ะเลยนี่ก็เอ๊ะ
ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะ
พี่ก็ ยังไม่รู้จักเหมือนกันอ่าวันนี้เมนูอะไรคะประจำจังหวัดอยุธยา
ก็เมนูประจำจังหวัดอยุธยานะคะตอนนี้ก็จะเป็นแกงเหงาหงอดเนาะ
ฮะแกงเหงางอด
ชื่อจะไม่ค่อยคุ้นกันใช่ไหมคะ
กินแล้วไม่เหงานะ
ยากยากเหมือนกันแบบว่างงเห็นแล้วแบบ
ใช่
แกงอะไร
หรือต้องไป search กันใน Google ว่าคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
หาประวัติความเป็นมาอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็มาดูเรื่องขององค์ประกอบว่าในแกงเหงางอนเนี่ยเขาใส่อะไรไปบ้างแล้วมัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการปรับธาตุของเรายังไง
ค่ะ
อันนี้ซึ่งเราก็ไปหาข้อมูลมาจริงๆอ่ะมีประโยชน์มากเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าแกงเหงางอดมันคืออะไรเป็นยังไงค่ะ
เป็นยังไง โอเค ก็เริ่มจาก ที่มาที่ไปของแกงเหงาหงอดก่อนเนาะคือเป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมโปรตุเกสกับวัฒนธรรมไทยนะคะ
ค่ะ
ใช
อ๋อแสดง่ว่าไม่ใช่แกง
ไม่ใช่ของไทยล้วน
ของไทยโดยแท้
ใช่
อ๋อแสดงว่าผสมผสานระหว่างต่างชาติด้วย
อืม
ใช่กับโปรตุเกส
อืมอาหารอินเตอร์เนี่ย
มีตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลย
อ่าเป็นแกงที่มีตั้งแต่สมัยก่อน
อืม
ใช
แล้วไม่ใช่เพิ่งคิดหรือเพิ่งเกิดขึ้นนะคะอ่าค่ะ
่ ใช่ค่ะ ซึ่งแกงเหงาหงอดนะคะจะมีสมุนไพรหลากหลายชนิดมากเลยที่มีรส
ค่ะ
อืม
มีรสเผ็ดอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะเพราะมีจากพริกแกงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้นะคะมันจะการที่มีสมุนไพรรสเผ็ดเนี่ยจะช่วยเรื่องการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดของโลหิตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะช่วยให้แบบเราแก้หวัดคัดจมูกได้นะคะขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วยนะคะ
อืมถ้วยเดียวสรรพคุณล้นเหลือ
อืม ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็รสเปรี้ยวจากมะนาวนะคะหรือมะกรูดเนี่ยจะเป็นจะช่วยให้แบบเหมือนเรา
อ่า
ท้องเราดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยเนาะแล้วก็
อืมไม่ท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ
ใช่ค่ะแล้วส่วนประกอบของแกงของหงอเนี่ยก็จะมีพวก สมุนไพรที่มีรสเย็นอย่างเช่น
ค่ะ
ฟักแฟงหรือว่าแตงโมอ่อนอย่างนี้นะคะ
อ๋
อืม
ใช่ก็จะช่วยบำรุงธาตุน้ำในร่างกายได้นะคะ
อ ค่ะ
อืม
เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูวัตถุดิบดีกว่า
ค่ะ
ของแกงของอ่อนนะคะก็จะมีกระชายนะคะมีน้ำมะนาวหรือมะกรูดนะคะมีข่ากะปิ
ค่ะ
พริกชี้ฟ้าแห้งนะคะพริกเหลืองสดกระเทียมเกลือหอมแดงนะคะแล้วก็โหระพาหรือว่าฟักแล้วก็แตงโมอ่อนนะคะที่เราใส่ไป
อ่าอันนี้นี่คือส่วนประกอบของแกงเหงางอน
ใช่ค่ะ
ฟังดูแล้วนะคะเป็นส่วนประกอบที่เราหาซื้อตามท้องตลาดได้ง่ายหรือว่าบางบ้านอาจจะปลูกบ้างเป็นบางส่วนอยู่แล้วก็ช่วยกันประหยัดด้วยไม่ใช่เมนูที่ไปหาอะไรยากเลย
หาได้ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ยาก
มาเรามาฟังกันต่อค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือวิธีการทำแกงหงอดนะคะก็จะมีเราก็ต้องโขลกพริกแห้งนะคะพริกชี้ฟ้าแห้งก่อนนะคะก็กระเทียมหอมแดงนะคะข่ากระชายแล้วก็กะปิให้ละเอียดโขลกเข้าด้วยกันให้ละเอียดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็ใส่น้ำคนให้ละลายนะคะกรองด้วยกระชอนหรือว่าผ้าขาวบางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นำไปตั้งไฟนะคะให้เดือด ต่อมานะคะก็ใส่ปลาแล้วก็ต้มไปจนสุกนะคะ
อืมใส่ปลาปลาเป็นปลาอะไรคะ
ปลาเนื้ออ่อนก็ได้ค่ะ
ปลาเนื้ออ่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อคือปลาอะไรก็ได
ใช่คือถ้าตามสูตร้เนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกอะไรนะปลาเนื้ออ่อนแล้วก็เขาเรียกอีกปลาหนึ่งหนูจำชื่อไม่ได้
ปลาอะไรก็ได้
ปลา มันจะเป็นปลาทรงเดียวกับปลาเนื้ออ่อนค่ะจะเป็นปลาตัวเล็กไม่ได้ตัวใหญ่มากทานง่ายค่ะ
อืมค่ะค่ะคือว่าถ้าเราสะดวกปลา
เนื้อนิ่มๆเหมือนค่ะ
สะดวกปลาไหนก็ได้
ก็ได้ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดให้ตามสูตรของเขาคือจะเป็นปลาเนื้ออ่อน
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะต่อไปนะคะเราก็จะปรุงรสด้วยมะนาวนะคะหรือว่าน้ำมะกรูดนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เกลือใส่เข้าไปนะคะแล้วจากนั้นก็ใส่ฟักแฟงหรือว่าใส่แตงโมอ่อนเข้าไปนะคะเพื่อให้
อืม
ค่ะ
มีแบบกากใยอาหารเข้าไปในอาหาร
ค่ะ
ชนิดนี้นะคะแล้วก็โรยหน้าด้วยโหระพาไปตกแต่งข้างหน้าค่ะ
อื
อืม
มค่ะ
คล้ายๆแกงอะไรไหมคะพี่ปุ๊ก
นี่มันบางทีเหมือนแกงส้มนะ
คล้ายๆใช่ไหม
แกงส้มใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่ามันก็กึ่ง
อืม
คล้ายๆกัน
กึ่งนะกึ่งกึ่งนะแต่ทำไมไม่รู้ว่าถึงชื่อแกงเหงาหงอด
ใช่
อืม
แต่อันเนี้ยเขาจะต่างกันตรงที่เขาจะมีการเติมเรื่องของฟักแล้วก็
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออใช่แตงโม
แตงโมอ่อน
ใช่แตงโม
อ่อน
เข้าไปใช่
อ่อนลงไป
เอออาจจะเอาผักสองชนิดนี้มาตัด
อ่าใช่
รสอะไรสักอย่างในนั้นใช่ไหม
ใช่เหมือนเมื่อกี้ที่หนูเล่าให้ฟังก็คือจริงๆอะแกงเหงาหงอมันก็คือเหมือนเป็นแกงอย่างหนึ่งที่เขามีรสร้อนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะใช้ในเรื่องของตัวสมุนไพรที่ไปช่วยในเรื่องของการตัดฤทธิ์ร้อนก็คือ
อ๋อ
จริงๆอ่ะใช่แตงโมอ่อนหรือว่าฟักอ่อนอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นน้ำเต้าเนี่ยเขาจะเป็นสมุนไพรที่มีรสเย็นฤทธิ์เย็น
น่าจริงๆด้วยใช่ไหมอ่า ค่ะ ค่ะ
อ่าเขาจะช่วยในเรื่องของการตัดรสตัดฤทธิ์ร้อน
อืมคือไม่ให้เผ็ดร้อนจนเกินไป
เพราะฉะนั้น ใช่ค่ะถ้าอย่าง
เออคือให้ซดหมดถ้วย
ได้เลยสบายมาก คืออย่างอันเนี้ยค่ะที่เราอย่างวัตถุดิบที่น้องแอมบอกไปเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะเขาจะเป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างเหมาะกับคนที่เป็นโรค
ค่ะ
หวัดคัดจมูก
ค่ะ
เพราะสังเกตไหมคะว่ามีอะไรมีหอมแดง
อ๋อใช่มันอยู่ในส่วนประกอบด้วยหอมแดงโหระพานี่ก็น่าจะช่วยได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ช่วยได้ค่ะเรื่องของการขับลม
อ
อืมื
ม
สังเกตว่าเขาจะเป็นสมุนไพรที่เป็น รสร้อนกึ่งหนึ่งรสร้อนด้วยแล้วก็จะเป็นมีสมุนไพรที่เป็นรสเย็นด้วย
ค่ะ ผสมผสานกัน
ใช่ค่ะ
ลงตัวมากเลยในถ้วยเดียวคือเราได้สรรพคุณจากทั้งสมุนไพรรสร้อน
ใช่
ร้อนรสเย็น
รสเย็นคือ ไม่ได้เสียเงินเยอะเลยในถ้วยเดียวเนี้นะคะที่เรารับประทานในหนึ่งมื้อนะคะกับเมนูอะไรนะ
ใช่ ใช่
แกงเหงาหงอดค่ะ
อันนี้คือเมนูประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังนะคะเคยได้ยินวันนี้ก็จะรู้แล้วว่ามันมีส่วนประกอบอะไรที่ไม่ได้ยุ่งยากเลย
แม่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
คล้ายๆแกงส้มธรรมดาทั่วไปนี่แหละแต่มีเพิ่ม
ใช่
ผักเป็นบางชนิดขึ้นมาเฉยๆนะคะสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปเลยแล้วก็จะได้เมนูชูสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะคะนั่นก็คือเมนูแกงเหงาหงอดค่ะแล้วทีนี้
ใช่ค่ะ อืม
เรากลับมาที่อาหารเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
อื่นๆนอกจากผัก เนื้อสัตว์ ผลไม้ขอคำแนะนำนิดนึงค่ะว่าเราควรจะเลือกรับประทานอะไรที่เป็นประจำหรือว่ามีวิธีการเลือกอะไรยังไงเพื่อสุขภาพของเราไหมคะผลไม้
โอ้มีเยอะแยะมากเลยนะคะพี่ปุ๊กจริงๆเนี่ยผลไม้เนี่ยเรา
ค่ะ
เวลาที่เขากินเขาจะเลือกกินหลังอาหารอยู่แล้วเนาะก็จะเป็นผลไม้ที่ช่วยในเรื่องของเขาเรียกการย่อยถ้ากดที่เขาจะกินกันที่แบบช่วยย่อยจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นเน้นเป็นผลไม้รสเปรี้ยว
ค่ะ อ๋อ
จะไปช่วยเสริมในเรื่องของน้ำย่อยอาจจะไม่ได้แบบเปรี้ยวจ๋าเปรี้ยวจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าผลไม้รสเปรี้ยวที่เรานึกได้อะ
ค่ะ ค่ะ มะม่วงได้ไหม
มะม่วงก็ได้มะม่วงหวานอมเปรี้ยวก็ได้หรือว่าจะเป็นมะม่วงที่เกือบเกือบจะสุกเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อะเขาก็จะมีรสเปรี้ยวส้มเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ได้เพราะจริงๆอะผลไม้อะอาจจะไม่ได้มีรสเปรี้ยวจัดเลยแต่ว่าในผลไม้เนี่ยเขาจะมีเรียกคล้ายๆว่าเป็นกรดผลไม้อะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
สับปะรด
สับปะรดได้นี่
สังเกตดูทุก
ใช่
บุฟเฟ่จะมีสับปะรด
สับปะรดไปช่วยย่อยจริงๆอ่ะ
อ๋อ สังเกตดูทุกร้านเลยนะ
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะอันเนี้ยเขามีมันเป็นเหมือนวิธีการคิดที่เขามีกันอยู่แล้วก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารผลเอ้ยรับประทานผลไม้ช่วยในการย่อย
เออ ใช่มัน แสดงว่ามันเป็นเทคนิคของร้านบุฟเฟ่นะอ๋อ
ของร้าน
ใช่ค่ะ
เพื่อที่แบบว่าให้เราทานบุฟเฟ่ให้ไปย่อยไม่อืดแล้วลูก่ค้าไปทานต่อได้แต่บางคนอย่าไปคิดนะคะว่ามันราคาถูกแต่จริงๆแล้วมันมีสรรพคุณนะสับปะรดเนี่ยอ๋อเพราะฉะนั้น
ใช อืม ใช่ใช่
มีประโยชน์นะคะ
เพราะฉะนั้นให้เราช่วยย่อยแล้วไปทานบุฟเฟ่กันต่อ
<laughs> ใช่ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ มีเมนูอะไรปิดท้ายไหมคะอีกสักเมนูมีไหมคะ
เมนูปิดท้ายเอเป็นอะไรดีอ่า อาจจะมาทางร้อนหน่อยแต่อันเนี้ยที่
ค่ะ
มันช่วยในเรื่องของ เป็นอาหารใต้อาหารใต้เนี่ยจริงๆมันเป็นอาหารที่ค่อนข้างออกไปทางสุขภาพเยอะนะคะแกงเหลืองหรือว่า
เพราะว่าสังเกตดูคนใต้นะเวลาเราไปทานอาหารข้าวแกงนะเขาจะมีน้ำพริกพร้อมผักให้หยิบฟรี
อืม ใช่ค่ะ
เออแล้วก็ทุกร้านเลยนะคือหยิบแบบไม่อั้นเหมือนบุฟเฟ่ต์ผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ คือว่าเขาจะไม่ได้เน้นการเหมือนเขาเน้นการกินผักเยอะอะค่ะพี่ปุ๊กจริงๆอ่ะเหมือนรสชาติของอาหารแกงใต้เขาเนี่ยเขาจะกินได้แบบ
ค่ะ
ไม่ได้ปริมาณเยอะเพราะว่าเขาจะรสชาติร้อนแรงมาก
อ
อืมืเราก็จะต้องมาแก้มกับผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกสังเกตว่าเขาจะมีการตัดรสเกือบทุกอันเลยนะคะ
ม ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นแกงเหลืองเนี่ยเขาจะมีรสเปรี้ยว
ค่ะ
ก็จะคล้ายๆกับแกงส้มเลยแต่ว่าของเขาเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
หนักไปในเรื่องของความร้อนอะไรเงี้ยที่จะเยอะใช่ทีนี้พอเวลาบางอย่างเนี่ยที่เขาเวลากินเผ็ดร้อนมากเกินไปเนี่ยเขาจะเกิดเรียกว่าเกิดลม
ของเครื่องแกง อ่า ค่ะ
เกิดลมในท้องรู้สึกจุกเสียดแน่นท้องเคยเห็นโฆษณา ยาลดกรด
อ่า
ยี่ห้อหนึ่งไหมที่เขาจะชอบแบบว่า กินเผ็ดเยอะๆแล้วก็จะมีอาการกรดในกระเพาะเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในแกงเหลืองเนี่ยเขาจะมีขมิ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมอันนี้คือช่วยได้
ใช่พี่ปุ๊กจำได้ไหมขมิ้นช่วยในเรื่องของอะไร ขับลม
อ่าขับลม
ขับลมในกระเพาะเวลาที่เขามีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยเขาจะกินขมิ้นกันใช่ไหมคะ
ใช
แต่ในแกงเหลืองเนี่ยเขาผสมขมิ้นชันไว้ในนั้นอยู่แล้ว
่ อืมนี่คือมันเป็นภูมิปัญญาเลยนะ
รวมถึงคั่วกลิ้ง ใช่ค่ะ
คือเหมือนแบบว่าเออกินอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวช่วยอันนี้ไปด้วยอย่างนี้คือทุกอย่างคือรับประทานไปไม่ใช่ว่าให้โทษนะคือทุกอย่างให้คุณประโยชน์หมดเลยอืม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเขาเหมือนเขาคิดมาแล้วเลยอะค่ะพี่ปุ๊กเพราะอย่างในคั่วกลิ้งเนี่ยที่เรารู้สึกว่ามันเผ็ดๆเนี่ย
ใช่ เผ็ดมากอ่า
ใช่เขาก็ใส่ขมิ้นชันมาให้แล้วเหมือนกัน
อ่าคือว่าให้มันช่วยขับไป
ขับลมใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อบางครั้งเราไม่รู้นะเนี่ยเราตักใส่ปากเรายังไม่รู้เลยว่ามีอะไรนะแต่รู้ว่าเออ่มันแบบคือมันลงตัว
ใช ใช่ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจนะคะอาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายและมันอาจจะเริ่มง่ายขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดเราเริ่มแบบปรับเรื่องของความคิดหรืออะไรเงี้ยค่ะหรือว่าลองไปดูอาหารมันแค่แบบเราอาจจะพินิจพิเคราะห์จากอาหารที่เรากินทุกวันก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าอันนี้มันมีมันมากเกินไปไหมใส่กะทิเยอะเกินไปหรือเปล่าเราอาจจะปรับมากินที่มันง่ายขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจแกงเหงาหงอนนะคะเราไปที่เข้าไปที่เว็บของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ได้ค่ะเพราะว่าพี่ปุ๊กได้ทำการ
อ่าเราก็ลด ค่ะ อ่าใช่มีแล้วนะคะมีเม่นูวันนี้ให้ดูนะคะไปสามารถไป
ลง ใช ใช่ค่ะ
search ดูได้ใน Google ก็ search ได้นะก็ขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะเยอะเลย
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะจากกลุ่มงานแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะที่มา นำสาระน่ารู้ดีๆมาฝากกันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ ในหัวข้อ
อาหารเป็นยา
อาหารเป็นยาค่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ